สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าถ้าคุณจะซื้อ Bitcoin ตอนนี้นะครับผมอยากให้คุณดูให้ดีๆเพราะว่า Bitcoin เนี่ยตอนนี้ในสายตาผมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อได้นะครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าถ้า Bitcoin มีการปิดยืนเหนือ 61.8 เต็มแท่งเมื่อไหร่มันมีโอกาส moon ค่อนข้างสูงนะต้องบอกว่าตอนนี้มีการปิดเต็มแท่งแล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันมีโอกาสนะที่สามารถย่อลงมาชนเส้น 61.8 อีกรอบได้นะครับแล้วค่อยพุ่งต่อหรือถ้าเกิดว่าแท่งนี้เป็นแท่งหลอกเนี่ยแล้วราคาบิตคอยน์ปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับเต็มเต็มแท่งเลยเนาะลงมาต่ำกว่าแท่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นการหลอกนะมันเป็นการยืนเหนือ 61.8 แค่แท่งเดียวแท่งที่ 2 ไม่ confirm นะครับอันเนี้ยค่อนข้างอันตรายถ้าเกิดสัญญาณแบบนี้เนี่ยบิตคอยน์อาจจะเกิดการกลับตัวและย่อได้แรงกว่าที่ทุกคนคิดก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากเอาชัวร์นะครับผมคิดว่าปิดแท่งนี้เมื่อไหร่นะครับบิตคอยน์ยืนเหนือเส้น 61.8 อีกแท่งหนึ่งโอเคเลยนะครับบิตคอยน์มีโอกาสขึ้นไปต่อได้แต่ถ้าเกิดว่ามันปิดแท่งแล้วมันต่ำลงมากว่าเนี่ยผมต้องบอกว่าแท่งนี้อาจจะเป็นแท่งหลอกก็ได้นะดูให้ดีๆนะครับส่วนถ้าเกิดว่ามาดูในระยะสั้นนะครับต้องบอกว่า Bitcoin กำลังทำทรงเป็น triangle ถูกไหมครับแล้วมันมีการเบรกเส้นข้างล่างลงมาแล้วนะเป็นเส้นรับของ Bitcoin เห็นไหมครับชนแล้วเด้งเนาะชนแล้วเด้งเนาะแต่ทีเนี้ยมันเบรกต่ำลงมากว่าปิดแท่งไปแล้วนะครับแท่งที่2ก็ต่ำกว่าด้วยนะครับอันนี้เนี่ยถามว่ามันเป็นสัญญาณกลับตัวไหมต้องบอกว่ามีโอกาสที่มันจะตกลงไปต่อได้นะครับในระยะสั้นนะครับแต่ยังไงก็ตามนะมันอาจจะไม่ได้ตกแรงมากนะครับเพราะว่าระยะสั้นเนี่ยมันแค่บอกว่ามีโอกาสตกลงไปได้นะแต่มันไม่ได้เป็นแนวทางของภาพรวมใหญ่นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูที่ Stochastic RSI นะครับผมต้องบอกว่า Stochastic RSI เนี่ยดูดีมากๆสำหรับ Bitcoin นะครับคือมันดูเป็นการพุ่งขึ้นไปต่อ เพียงแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่มาแย้งกับมันนะครับก็คือ RSI นั่นเองนะครับ RSI เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เนาะว่ามันทำทรงเป็น bearish divergence นะครับแล้วผมก็เคยบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่าอย่าประมาทนะถ้ามันเล่นเป็น bearish divergence จริงๆเนี่ยอันตรายนะครับแท่งที่เพื่อนๆเห็นหักลงมาเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้ confirm นะถ้า Bitcoin ปิดราคานี้จริงๆนะครับโอเคมันจะหักลงแต่ถ้าเกิด Bitcoin ปิดสูงกว่านี้นะครับมันจะไม่หักลงนะแล้วมันอาจจะเลย high เก่าไปได้นะครับถ้าเลย high เก่าได้ก็ไม่มีการเกิด bearish divergence ขึ้นนะครับก็เอาเป็นว่า stochastic ดูดีนะครับส่วน RSI เนี่ยมันยังมีโอกาสทำเป็น bearish divergence ได้อยู่นะครับดังนั้นนะครับตอนนี้นะถ้าเกิดเป็นคำแนะนำของผมนะครับ สำหรับผมเนี่ย future ผมเอาไว้ซิ่งแบบขำๆเนาะมันเป็นไม้ค่าขนม แต่ถ้าเกิดคุณจะไปเล่นใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ถ้าคุณต้องการความชัวร์เนี่ย ผมคิดว่าคุณรอให้มันเกิดการเลือกทางก่อนนะครับ แล้วเราค่อย follow เนี่ยไม่สายนะครับ แล้วก่อนจากกันไปนะครับสำหรับคนที่ไม่มี Exchange เล่นนะครับ คุณสามารถสมัคร OKX ผ่านผมได้นะครับ คุณจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรด future และ spot ตลอดชีวิตนะครับ แล้วคุณก็จะสามารถเข้าห้อง Sig ได้ด้วยนะครับ ถ้าคุณมีการย้ายมาเล่นกับ OKX นะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ